สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่ช่อง Praerie แพมซี่นะคะและนี่นะคะทุกคนก็คือเสือของเราพูดไปหรือยัง เราจะไปที่น้ำตกคำหอมอำเภอ เมือง
ใช่เหรอ
อำเภอเมืองอำเภอเมือง
ใช่เหรอ
อำเภอเมืองตำบลวังยางนะคะทุกคนเราก็จะไปเจอกันที่น้ำตกคำหอมเลยนะคะทุกคนไปกัน นี่ค่ะทุกคนเราก็ซื้อส้มตำก่อนนะคะเพราะข้างบนไม่มีส้มตำขายค่ะแล้วเราก็ไปต่อกันเลย ออกเดินทางกัน
A few moments later.
ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน เราก็มาหยุดซื้อน้ำแข็งก่อน ถุงดำๆนั่นคืออะไรคะ
มันมีบางอย่างอยู่ในนี้
ในที่สุดนะคะทุกคนเราก็มาถึงน้ำตกคำหอมแล้วค่ะ ไปดูอินเสิร์ตกันวิว ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ จะไปเดินหา ที่นั่งของเรา ที่มัน เงียบสงบ สวยงามข้างล่างคนเยอะไปนิด แบบมาเดินขึ้นภูเขายังไงนะคะทุกคน ดูดูแต่ละคนคือแบกสัมภาระ เหนื่อยแล้วขึ้นแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว รอฉันด้วย
มึงได้ถ่ายไหมว่ามึงถืออะไรแล้วเพื่อนถืออะไร
เราถือน้ำโค้ก แล้วเพื่อนถือ
แล้วดูอีนั่น ดูอีนู่น
ถือติกน้ำแข็ง ถือน้ำแข็ง คือ คือเราขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะทุกคนแต่ปรากฏว่า มีแต่ผู้ชายเลยไม่กล้าอยู่
หนาวมากยูเฮช่วยกูหน่อยดิ
นาดีใครรับบทช่วงต่อส่งมอบเป้ให้เราแล้ว
แกดู เอ้า
คือมันมีแต่ผู้ชายทุกคนแล้วคือเราเป็นผู้หญิงอะ
เออข้างบนมีแต่ผู้ชายแต่ข้างล่างนะมีผู้หญิง สรุปเดินกลับนะคะเพราะว่าผู้ชายเยอะเกิน
ตรงนี้ไหน เออนี่ตรงนี้ก็ได้ ร้านนั่งๆ
นี่นะคะคือที่นั่งของเรา
ตรงนั้นนะ
ตรงโขดหิน ตรงโขดหินบอตรงโขดหินนั่นบอ
เออไปตรงนั้นไปล่ะ ไปตรงนั้นเหรอพี่
มึงเดินดีๆนะระวังมากลากนะ
มึงมึงลงทั้งคนทั้งโทรศัพท์นะคะ
ระวังขาดนะ
ไม่ไม่
คุณละคุณดา เรื่องรองเท้าคือ
เอาของไปวางแล้วมึงก็หันหน้าแบบ
โอ้ย ตรงนี้ก็เลิศดีตรงนี้ก็เลิศดี
อุ้มอุ้มไหมโอเคอันนี้คืออะไร
นี่คือสาก
ไม่ใช่ คือ
สาก พี่ไอทำการรีวิวกระเป๋าหน่อยมีอะไรบ้าง
อุ้ยลำโพงกูสีดังทะลุอยู่บนละ
หนึ่ง
ฮอทดอก เราจะมีติบข้าวด้วยมีกล่องข้าวหนักวะ กล่องข้าว
ลำโพง
นี่อันนี้เป็นขาตั้งกล้องเรานะ
ใช
ไม่บอกไม่บอก
่
จะมีจานมีช้อนมีส้อม มีส้ม
ครบ
อ้าวแต่ว่าหูพอดีอุ้ยเราส้มตำด้วย
แล้วก็ส้มตำ
ขาดไม่ได้อยู่ในชิ้นเลือด
แล้วก็ไอสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งคือ
ลำไยน้ำลำไย
น้ำลำไย
แดง
โอเคเรามาจัดจานกันเถอะทุกคน
นี่เงินผ่านควาย
ช็อตกว่า
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
เราก็จะทำการย้ายไปตรงนั้นนะคะ ข้างล่างตรงที่มันเป็นน้ำตกเลย เลตโกเราก็จะเดินผ่า ผ่าไอ้น้ำนี้ไป แล้วเราก็จะเดินลงไปทีหลังนะคะ แล้วเราจะลงยังไงวะ ปึ๊บ โอ้แม่แม่จะเปียกแล้วลื่นลื่น มาเล่นน้ำแต่กูเปียกอ้ากูเปียก ไป
กูมาถ่ายรูป
เราจะไปตั้งหินกัน
พิงขอพรเหรอ
เออหินขอพร ลื่น เอ้ย น้ำไม่มา หิน
มันไม่ไปทางมึงมันไปทางนี้
ที่มันตับเลยอ่ะ
ไม่หินตะมา
หรอหินตับหมา
ม้า
นะ
หินตับม้าม้า
หินตับม้าอันนี้เขาเรียกว่าหินตับม้านะทุกคนเขามีสาระสูง
เอามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วจนถึงบางกอก ถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไป
Show me baby baby one two three two one อ่ะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะคาถานารุโตะอาบุจัมโบอาบุจัมบะ
เราจะทำ challenge เดินจากตรงเนี้ย ลงไปข้างล่างด้วย
เออมันคืออุ้ยสไลเดอร์เป้า
ใช่เราจะปีนป่ายไปตรงนั้น แวะถ่ายภาพก่อนนะ ตอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรคือมึงคนเฝ้าเหรอ เขามาบอกว่า ประตูเนี่ยจะปิด สิบเจ็ดนาฬิกาให้เอา รถ ออกไปไว้ข้างนอกก่อนแต่ว่า
ตอนเรามาเราเดินสวนขึ้นนี่เลยนะ
ถ้าจะเล่นต่อ ถ้าจะเล่นต่อน่ะได้ แต่ว่าต้องเอารถออกไปก่อนเพราะเขาจะปิดประตู ดังนั้น เราก็เลยจะ เดินไปเอารถออกจาก ออกจากตรงนี้ก่อน ตรงไหนคือตรงนี้ ตรงนั้นแหละเออ แล้วคือเราแบกอะไร ดูดู หนัก อุ้ยตรงนี้คนน้อยแล้วเดล่า เรามาเอารถออกจาก นี่ก่อนนะคะที่เราจอดไว้ แล้วเราค่อยเดินกลับไปหาเพื่อนเราเฮ้ยน้องตัวผู้หญิงคนเดียวอ่ะมึง พี่ไอเราผู้หญิงคนเดียวจะไม่มีใครทำร้ายน้องใช่ไหม รีบๆไป เราต้องรีบๆเดินเพราะว่าเราทิ้งเพื่อนเราไว้คนเดียว แต่เรามีรถสองคัน เราก็เลย มีรถสองคันก็อมคนเดียวก็ได้ปะ คือรถที่เราจอดไว้ เราก็เอารถไปจอดเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้เราก็มา รีวิวห้องน้ำ ห้องน้ำก็ภายนอกดูดีอยู่นะคะ ดูดี นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำห้องน้ำชาย สุขาชายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสุขาหญิง ภายนอกดูดี ทิ้งเพื่อนเราไปไว้นานแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราก็ต้องรีบบึ่งไปหานางก่อนนะคะไม่เดี๋ยวนางร้องไห้นะคะทุกคน
เราจะเดินสวนน้ำขึ้นไหม
เราจะเดินสวนน้ำด้วยค่ะ เราจะเดินทวนน้ำขึ้นไป ใช่ปะแป้งป้ายบอกว่าห้ามผ่านมึงจะผ่านอีก ดูมัน ป้ายบอกห้ามผ่านยังจะผ่านไป มันเป็นคนยังไงวะ แล้วแล้วก็ต้องไปตรงไหนวะ คือเรา มันบอกว่ามันจะทวนแต่เราจะทวนตรงนี้เลยไง มุมมุมต่ำไม่ได้ มุมสูงไม่ได้ อุ้ยเราต้องถอดรองเท้าก่อน จะเป็นคนซุ่มซ่ามมากเลยแล้วเราก็ไม่มีเพื่อนเราจะเดินคนเดียว เราเราล้มมาหลายรอบแล้ว ตรงนี้น่าเล่นมากแก แต่ยังไม่ถึงที่ของเรานะ ล้างรองเท้าแป๊บ ห่วยเขาบอกแน่นั่น โดโทรศัพท์เราก็หล่นน้ำมาแล้วรอบนึงนะคะ แล้วก็ใช้ของเพื่อนอ้าวทำไมไม่มีแสงเนี่ย ว้าว แป้ง เจ็บไหม การเป็นเพื่อนที่ดีคือต้องหัวเราะก่อนค่อยช่วยแต่เราก็ยังไม่ช่วยดู กูขอโทษนะกูหัวเราะกูบาปละ ยังยังไม่ถึงคราวเราอย่าเพิ่งตัดสิน อ่านเลือดออกไหม มึงเลือดออกปะ
ข้าวแตก
อ่านเข่าแตกค่ะทุกคนอ่าเราผ่านตรงนี้มาแล้วค่ะทุกคน แม่ให้กูนำมึง ให้กูเดินหน้าก่อน มึงจะได้ค่ะเฟรม
เพื่อกูล้มจะได้คอนเทนต์เหรอ
กูได้แล้วค่ะติดกล้องกูด้วย
จริงเหรอ
เออ
ระวังเลื่อนนะ
โอ้นั่นใครคะนางงาม เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ประสบเหตุนะคะไม่ใช่นักท่องเที่ยวแต่เป็นผู้ประสบภัย ข้างไหนนะคะ ข้างนี้ ซูมดูแผลอีกครั้งแดง ช้ำ โอ้เปียก เป็นยังไงบ้างคะคุณไปทำอีท่าไหนถึงล้มคะ
มื่นค่ะมื่น
มื่น
กูที่ข้างแล้วข้างนี้มันถลายบื้นลง
อ่า
แล้วมันล้มแล้วข้างนี้กูเล่นอัพลง แล้วเจ็บ
ตอนนี้เราก็ได้ย้ายจาก ย้ายจากป่าเมซอนมาข้างหน้าแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มาอยู่ตรงบันไดที่เราเดินผ่านมา ตรงนี้ แล้วเราก็จะเดินลงไปข้างล่างอีกกับพี่ไอ พี่ไอบอกว่าพี่ไอพี่ไอจะพี่ไอจะทำอะไรนะ
จะเดินไปข้างล่าง
จะตะลูดไป พี่ไอไม่ได้บอกจะเดินพี่ไอจะตะลูดอ่ะโชว์เราเดินเราเดินออกมาจากตรงนั้นนะคะแล้วมันก็เอาน้ำแข็งมายัดใส่เราทุกคน ดูได้อีเลวนี่นะ โอ้ย ได้เจ็บ
น้ำแข็งหายไปไหนแล้ว
น้ำเยอะแยะ อ้าวโทรศัพท์จะตกนะ อย่า อย่ามาเลย ก็ได้แก้แค้นมาแล้วนะเอาน้ำแข็งยากใส่เราแล้วก็เอากลับ ทุกคนคะ ตอนนี้ <laughs> ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกากว่า แล้วเพิ่งจะได้กลับบ้าน เราก็ไม่มีไฟอะไรเลย ก็ ทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
แบตหมดบอกค่ะสิ
บ๊ายบายค่ะ แบตหมดแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ